Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Blade and Soul กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ เป็น Blade and Soul 2 นะครับ ภาคใหม่ล่าสุดเลยนะ ลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ มีให้เล่นทั้ง iOS Android แล้วก็ PC นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับไต้หวันนะท่านผู้ชมนะ ใคร ที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง
You're one of the Saho, right?
ลิงก์โหลดไว้ให้นะฮะสำหรับเจ้าตัวภาคนี้นะ
The Plum
ครับ
In order to help you prepare for your quest, I'll share this with you.
เป็นอีกหนึ่ง เกมนะครับที่สนุก เลยนะครับ เป็นเกมแนว MMORPG นะครับโคโนดก็เตรึงคนดูวู้มาคนดูนะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ไปลุย
Press here this time. Press here to summon a soul.
นะไป summon ก่อนนะฮะ
Let's press purchase to summon the soul.
อ๋อมันเห็นเรามาโอ้มีระบบสุ่มตัวด้วยฮะคนดูโคตรหล่อโคตรเท่ไปว่าไปว่าโคตรตรึงมาว่าเฮ้ยสุ่มเลยนะครับ Open All เฮ้ยได้อะไรมาเมื่อกี้นี้ไม่ทันได้ดูไปต่อครับเกมผมว่ามันโอเคมากเลยนะเนี่ย Very nice bro แล้วปรับมุมมองภาพได้ด้วยนะครับคนดูนะ ให้มันล็อกตามหรือไม่ล็อกตามก็ได้นี่แล้วแต่นะครับ เนี่ยผมจะปรับให้มันล็อกตามเนาะ
It's great to see you again.
skip โอเค
Since you don't know how to trade with K-Light, I'll teach you. Click here to learn more about it and try it out.
มา <coughs> ไป quest ต่อไปครับ
How's your new soul? Now, let's summon a patron.
นี่ เฮ้ยเกมภาพมันสวยมาก เลยนะผมบอกก่อนนะครับ
You can do that by using the patron scroll you just got.
อันนี้ ผม เล่นในมือถือนะครับ เป็น Lenovo Legion Duel 2 นะฮะ
Go to inventory.
มันล็อกเฟรมไว้นะครับ อยากให้มันใช้นั่นได้อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอแบบไม่ล็อกเฟรมนะครับ ถ้ามันไม่ล็อกเฟรมนี่แหลมเปรี้ยเลยแหละ เฮ้ย มาแล้วว่า มาแล้วว่า โอ้ย อะไรอะ นานี้ มันคืออะไรอะเมื่อกี้ เราออกไปดูข้างนอกก่อนนะครับไปตะลุยโลกกว้าง เฮ้ย เราออกไปใส่ ลองไปใส่มอนให้ดูให้ทุกคนดูหน่อยละกัน ไหนระบบ auto วะ auto hunt นี่มาแล้ว นี่ เอาดิ เอาดิ ถึงจะจัด แต่ผมลองโหลด PA เวอร์ชัน PC มาแล้วแม่งเล่นไม่ได้วะคนดูนะมันเข้าไม่ได้ เออ เอาดิ เอาดิ ถึงจะจัด ภาพถือว่าสวยเลยนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับภาคนี้นะ คือมันเล่นบนคอมไอ้บนมือถือเนอะคุณดูนะภาพมันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้สุดมากเท่าไหร่นะฮะนี่ผมให้ดู อันนี้เกมนี้ใช้เมาส์คีย์บอร์ดได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องมาว่าเซตอะไรเซตปุ่มอะไรเลยนะคนดูนะเห็นไหม use effect นี่ auto optimize เนี่ยมันเปิด 60 frame rate ไม่ได้วะคนดูผมไม่เข้าใจว่ะ นี่นะคนดูนะมันต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องนั่นอะไรเลยนะ นี่มันก็จะมีปุ่มบอกไว้อยู่นะครับ เห็นไหมพวกปุ่มต่างๆนะครับ จะบอกไว้หมดเลยนะฮะโคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึง เอาว่าเอาว่า เอาดิ แคปทูยกเลิก to hunt ก่อนดิ เฮ้ยตึงเปรี้ยเลยว่ะนี่คนดูเราจะมาตีมอนโชว์สักหน่อยเอาว่ายังรอยังตรึง เดี๋ยวล็อกมุมกล้องแป๊บ เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะเกมเนี่ย คนดู ภาพถือว่าโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเดิน quest ต่อกันเลยนะครับ ไปไปไป let's go เกมนี้ต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้นะถ้าเล่นบนมือถือก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องพึ่งอะไรมากเลยนะท่านผู้ชมนะ
What do you think? Your patron will help you in various.
มา skip ก่อนครับโอเค เดิน quest ต่อฮะ ก่อมาน้องมามาเป็นพัญญาของผีได้ไหมเนี่ยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
No. The hedgies have multiplied because there aren't enough patrols to keep them in check.
โอเค ที่ quest ครับ
Meh, no problem. We'll take care of them.
เอาว่ะ
First, All right. I don't have true sacrifice with me.
ไปโอเค
Please take care of the hedgies. I'll go look for the missing children.
ตึงจะจัดตึงจะจัด
There you are, you rascals. Don't you know how worried your families are?
โคตรหล่อ โคตรตรึงคนดูดูดิ
We should clear the path so the children can return.
ตึงจะจัดตึงจะจัด มาตรงไหนต่อครับพี่ เฮ้ยเฮ้ย โคตรโหดโคตรตรึง ก่อมาน้องมามาเป็นพัญญาของผีได้ไหม เชด เอาว่าเอาว่า เพชรถึงไหนแล้ววะคนดู ล่าอยู่นะครับท่านผู้ชมนะมันบอกให้อันนั้น3ตัวนี่ อ๋อต้องไปล่าที่ใหม่อีกนะครับท่านผู้ชม โอ้ภาพใช้ได้นะผมบอกก่อน เอาว่าเอาว่า มาดิมาดิ โคตรหล่อโคตรตรึง อือ
This is a Dokkaebi?
เฮ้ย
This sounds like... Yes, it's the voice of the missing rookie.
quest ต่อไป ฮะคนดู
I think it's coming from Dokkaebi Plains.
ติ๊กมุมบนขวามือนะครับ
Let's go help.
เกมนี้ค่อนข้างที่จะมีระบบโอเคนะสำหรับผมเนี่ย มัน ระบบมันลึกมากนะครับแต่เล่นไม่
Don't you dare.
ยากนะ
I'll take care of the kids.
ก็วิ่งได้เรื่อยๆของมันนะครับตามเกมมันนะมันจะเหมือนนั่นนะอะไรนะ
Thank you, warrior.
Black Desert ใช่ไหม เกมมันคล้ายๆกันนะ กับเจ้าตัว Black Desert นะครับ
Level 2! Children must be kept away!
เอาว่ะเอาว่ะ ถึงจะจัด
Dokkaebi Plains! Danger level 2! Children must be kept away!
เอ้ย มันให้ล่ากี่ตัวนะ5ตัวใช่ไหมคนดู ก็ไม่มีปัญหานะมาเฟรน
Danger level 2! Children must be kept away! Go away! I'm an explorer!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Member of the neighborhood watch!
How can you call yourself a plum blossom if you're scared of Dokkaebis? Let's get rid of some more Dokkaebis for now.
โหหล่อโขตรึง ยิงไปก่อนนะคนดูนะ เฮ้ยมันมีสายอันนี้นี่ว่าสายเวทด้วยนี่ว่าอยู่ใกล้ๆเราคนดูนะ ตึงจัดจัดตึงจัดจัดตราบุจับสกอปนัดรัสปูติงนะไอ ไปคนดูเราไปตรงไหนต่อวะ ดู quest ที่กดมุมบนซ้ายมือนะครับเฮ้ยเนี่ยผมอยากให้มันปั๊บเป็น60 frame rate ได้อะมันมีหลายคนเล่นอยู่บนคอมนะครับตอนนี้นะ ผมก็งงมันเล่นได้ยังไงวะผมพยายามหาวิธีลงอยู่นะใครรู้วิธีลงบอกด้วยนะครับผมลงไปแล้วมันก็เล่นมันแบบว่าเขาเรียกว่ามันไม่มีตัวเกม ให้โหลดอะสำหรับเจ้าตัวเนี้ยนะ เวลาเราเข้าผ่านในเจ้าตัวอะไรนะบูไอเพียวอะไรไม่รู้อะ คือเพิร์ลอะไรเนี่ยแหละเพอร์อะไร ว่าไรเฮกตราปจับบอกคนนาลาสปุติงนะไอ มาเด้มาเด้
That's right. We've already completed a goal.
โอเคมาคุยกับ quest สัก หน่อยนะครับ
You can check all your achievements.
กดโกรตรงนี้นะฮะ
Voila! Our first achievement. Rewarding, isn't it?
Claim reward
Don't forget to check goals every time you experience something new.
very good bro ต่อปจ็อบสกวกนายไหนตรงไหนกด quest ต่อนี่มานี่อุ้ยได้ชุดมา
We did everything she asked.
แล้ว
Now you can trust this guy, right?
ตึงจะ จัดตึงจะจัดมาว่ามาว่าคนดูไป let's go โคตรโหดโคตรตรึงไปกดไปเลยนะครับ quest มันจะอยู่มุมบนขวามือนะเราก็กดแล้ว run auto ได้เลยนะครับ เฮ้ย มันให้เราไปทำอะไรวะ เนี่ย ใส่กระเจี๊ยซะหน่อยดู มาทั่ว โอ้ภาพแม่งสวยจริงแต่ผมคิดว่าถ้าเล่นบนคอมน่าจะสวยกว่านี้นะ พยายามหาลงแบบบนคอมอยู่นะครับโดยที่ไม่ผ่าน emulator ผมคิดว่ามันน่าจะ work กว่านะ
We need to find True Sacrifice quickly.
อยากเล่น 60 frame rate เอาดิเอา ดิ
I appreciate you taking care of things for me.
ถึงจะ จัด
I think we're good to go now.
มันให้ทำอะไรไปตรงนี้เหรอโอเค เว้ย เอาว่ะเอาว่ะ โอ้ภาพแม่งน่าจะสวยกว่านี้อยากแป้งเล่นบนคอมอ่ะเฮ้ยมันลงยังไงวะบนคอมเนี่ย
I thought I'd ask the Barwan from the Soul Bridge.
สงสัย ได้แต่คิดแล้วก็ สงสัย
Oh well.
ไปติ๊กไปฮะ
I don't think there's any point in talking about it.
นี่เลย อ้าว
For now, let's take care of the Mandaras around us.
ยิงไม่โดนเหรอ ต้องยิงใกล้กว่านี้โอเค skill นี่ว่ะ อ๋อเราสามารถกด skill ได้เอา skill มันไม่ auto นะมันตีแค่ auto อย่างเดียวนะครับคนดู ไว้เราตั้งได้นี่หว่าตรงนี้ใช่ไหม เอาว่ะเอาว่ะตราปูจ็อบส์กว่ากันนะสปรัสปูติงกันนะไอ้นี่เด มาดิครับน้อง skill หน่อยครับ skill นี่เด ยิงโดนไหมนี่เออโดนอยู่โดนอยู่ได้อยู่คนดูเฮ้ยอะไรมันอยู่ข้างบน
Phew.
แกว่งไป แกว่งมา
Upon closer inspection, it wasn't silver vine grass.
เอาดิเอาดิ
Meow. You fooled me! That was quite the disguise.
โคโนดโคตรึง
I've heard about you, Meow. The leader Barong is at the sheep ranch, meow.
I have a feeling this is going to be a wild goose chase.
เอาว่ะเอา ว่ะ
I think I know why.
มา quest ต่อไปครับ มันให้เราไปทำการล่าแกะนี่ว่ะ เฮ้ยตึงเปรี้ยอยู่ตรงไหนเฮ้ยใกล้ถึงแล้วไปไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู เอาว่ะภาพสวยจัดจัด
Today.
มาแล้ว จ้า
The Plum Blossoms leader told
ไม่มันนึกถึงไอ้นี่เลยว่ะนึกถึงมอนฮันเลยนะเวลาเล่นเกมนี้นี่ มันคล้ายๆกันแท้นึกว่ามอนฮัน เอาดิเอาดิเฮ้ย กำจัดไอ้เจ้าตัวอ๋อหมาป่า5ตัวโอเค very nice bro เอาดิ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยนี่ตัวเย่แล้วหนึ่ง ยิงก่อนยิงก่อนยิงไปก่อนตราปูจับสกว่าปุนับรัสปูติงนะไอนี่เป็นไงล่ะ ยิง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  ใช้ได้อยู่คนดูแล้วเราดูก่อนนี้เราใส่ของอะไรได้บ้างวะตอนนี้ นี่ชุดเราใส่อย่างอ๋อยังไม่ได้ใส่ชุดหรอ โอเคใส่ชุดก่อนเอาวงอาวุธล่ะ อาวุธมีแล้วโอเคใส่ ถุงมือ อ้าวใส่ถุงมือไหนดีกว่านี่ อ๋อมันมีถุงมือบอกนะสีเขียวนี่น่าจะ work กว่านะ
Next up is tidying the hall.
Hunter นี่ไงนี่ไงผมว่าอันนี้น่า จะใส่ได้ดีกว่า
Did you catch a cold or something? You've been sneezing nonstop.
Equip
Whenever I'm around sheep, I sneeze. It seems like sheep and I don't mix well.
ตราปู จับขวักกัน หนักลักปุกติงกันนะไอ ใส่ไม่ได้เหรออ๋อมัน battle อยู่โอเค
But the chief told me that a great baron must overcome their limitations.
จะตายจะตายคนดูเดี๋ยวไปนึงใช้ยาก่อน
That's what Furlong said. And I will become a great shepherd baron.
นี่ไงอาวุธอ๋อเราใส่อ๋อแม่งเอ้ยไปเปลี่ยนเป็นมัดทำไมวะ เดี๋ยวจะเอาดาบจะเอาธนู What the heck นี่เลยครับ skill ไปก่อน เฮ้ยจะตาย ไปก่อนไปก่อนจะตายจะตายคนดู เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนไหนว่าเมื่อกี้นี้เราเปลี่ยนไปใช้ของอย่างอื่นอยู่เดี๋ยวกระเป๋าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาอาวุธเอามาเอานี่ใช้ธนูกลับมาใช้ธนูนะครับ โอเคหิวเลือดชิวๆก่อน quest ต่อไปฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม <laughs> Blade and Soul นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดเจ้าตัวเกมนี้มาเล่นนะครับก็ไปโหลดมาได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับบีโค channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย